มีกี่ตัว นับดู
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด หกแปดเก้า
มีเก้าตัว สิบตัว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
มีสิบตัว โอ้โห นับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ สิบสิบ
มีสิบตัว
สิบสิบสิบ สิบ สิบ ทำอะไร อ้าวเย้
ดูโบ้กินหญ้า
ดูว่า นะ อ้าว เออ
อย่าเดินลงไปนะ
เออ ได้ ได้ ได้
โบเบ
ได้ ครับ
<laughs> เอาวัวเข้าคอกแล้ว ยายเอาวัวเข้าคอกแล้ว bye bye มันเร็วมันไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
bye bye มันกลับบ้านหมดแล้ว
มันมาจาก จากบ้านหน่อย จากบ้านหน่อยแล้ว
เออมันกลับบ้านหมดแล้ว
กี่ตัว